เฮ้
อ๋ออวยพรไง
ยมากันเต็มเลยเว้ยไหนอีกคนนึงอยู่ไหนนี่กองแช่งอีกคนนึงอยู่ไหนกองแช่งคนโหลดอยู่
อวยพร คนที่อะไร
เนี่ย
โหลดอยู่
มาพร้อมไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่กังหันนี่เลยสัตว์กูหันไปเจอที่กดดีๆพอดี
เป็น
ฮะ
เอาดาบเล่มนั้นมา
ดับเรื่องไหนคือดับเรื่องไหนวะ
อีดำๆที่มีนาฬิกา
พ่อไง <laughs> นี่เลยมาครับผมเรามาทบทวนก่อนนะครับผมมีแตกอยู่ค่อนข้างพอสมควรนะครับผมเราจะมานับกันนะครับผมว่าแตกผมมีเท่าไหร่บ้างนะ69 70 71ครั้งแรกนะผมจะกดมันติไปเลยนะคะ
元に葉があるのなら
ซึ่งกูไม่กด กูให้มือวิเศษกด
拙者。
อ่ะเอามือเข้ามา
อืม
เอามือเข้ามา
นี่เลย
กดไอ้โดนนี้กดนี้อันนี้กด ปัดปล่อย ไปแล้วไปแล้ว ง่า
เฮ้ยไลดีเลยอ่ะ
อืมแล้วดีเลย
เฮ้ยท้องนี่หว่า
組合会には
เพราะฉะนั้นเราจะยิน
まだ仕事が
เฮ้ย
เสียงเกตบนก่อนก่อนที่เราจะเห็นภาพ
残っている。
72 ใช่ไหม
君は休むといい。
กูจะไม่ส่งเสียงออกมาแล้วกันนะโอเคไหม
僕は仕事に戻ろう。
70เท่าไหร่นี่
73ไอ้ย72
เย้กระฉิงไอ้สัส
これほど美しき景色を見れば、
กูจะบอกว่าอะไรก็
おのずと旅がした。
ได้ อะไรก็ได้ไม่ใช่กระฉิง
เดี๋ยว กูอีสิบโลมา
มาเลย เอออีก10 โลมาเลยมาตีหนึ่งมาเลย
อีสิบโลมา อีสิบโลมา
อีสิบโลมาเชื่อกู
อีสิบโลมาใช่ไหมอีสิบโลมาไปอีสิบโลมาไป
สิบโลมาแน่
อีสิบโล
ลงเร็วๆกดเร็วๆ
たまには
สิบโล
กดเร็วๆ
のんびりする。
นี่ไงจะ
กดเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย เอาโกโลมาโกโลมา
กดเลยกดเลย อีกสิบอีกสิบเชื่อกูอีกสิบ
นี่ไงเอาหมามาเนี่ยเอาหมามาได้หมาเลย
ตัววุฒระเบิดแล้วปะเนี่ย
อิโต้มาเป็นวัวต้องเอาวัวไม่ใช่ ทุกสูตรแล้วตอนนี้
雨降る風の中、
สูตรเลย
ふるさとを思う。
เฮ้อม่วงอีกแล้ว
拙者と故郷のつながりは。
อ๋อ เฮียอะไรนี่
โอ้ไออะไรวะนะอะไรออนรอ
ดับเพื่อขิง
ไอ้เฮีย
ก็ได้ไง
มาทั้งตัวทั้งดาบ
พอครึ่งฉิง
แล้วรอไหม
พระเจ้า พระเจ้า
แล้วเชื่อกู
พระเยซูแป๊บนึงโลนะ บึดเข้าไปเสียงหลิงเงี้ยได้ใช้หน่อย โอเค อ่ะ
อ่าซดน้ำดีกว่า
อะไรนะมือวิเศษเหรอ เฮ้ยม่วง ม่วงอ่ะเธอ
เท่าไหร่เนี่ย
組合
ไม่รู้
30 ใช่ไหม
会には
ไม่ได้นับ
まだ仕事が残っているんだ。
ข้ามแม่งเฮ้ยเสียงหลิงแล้ว
34
君は休むといい。
อ่ะมี C6 กันมาแล้วกูว่า
僕は仕事に戻ろう。
เท่าไหร่แล้วเนี่ย100เหลือ10โลเหลือ10รอบไปต่อ ใจเย็นรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้านะเอ้ยมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ภาพไม่ทันว่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยโลน้อยนะเนี่ย
เออการันตี เอาละ
เฮ้ยมีดาบอีกกลับมานี่
มึงมี154โลใช่ไหมตอนแรก
ใช่
เฮ้ย40โลออกเหรอ
ธรรมดา
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ธรรมดา
โอม
สีทอง
มาแล้ว
สีทอง ม่วง <laughs> ไหนกลับมาก่อน
นี่
ไอ้เหี้ยโอ้อิโต้มาว่ะไอ้เหี้ยอิโต้มา อิโต้มาไก
ประตูวุฒได้ตัว what the fuck
ไกอิโต้มา ไอ้เหี้ยมือวิเศษกูท้อมาแล้วไอ้กลับมาก่อนอ่ะไป
これほど美しき景色を見ればおのずと旅がしたくなるものであろう。
ม่วง <laughs> มือพิเศษกูแม่งมือพิเศษกูแตะมาสองรอบไปแล้ว
20ไอ้20ดู
เฮ้ยธนูเกลือเร็ว
อ่ะ20โลอ่ะ
มือพิเศษก่อนเร็วอะไรนี่คืออะไรไล่คาถา
30 40โลแล้วเหรอ
ม่วง <laughs> เฮ้ยอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งสุดท้ายแล้ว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 ไอ้เหี้ยมึงหลุดมายังตรงนี้เลยเหรอ มึง rate up ตรงนู้นไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ใครอะ
拙者と故郷の
มันทำเหี้ยอะไรตรงนี้
をさせるべきだな。もう
เฮ้ย
เดี๋ยวมีชกเดี๋ยวมีชก
อ่ะจัดไปขอคมคมนี่นี่
คมๆไป
นี่คมคม
เฮ้ยสิ่งนั้นไม่มาเลย
คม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 
10ไม่มา
บัดเข้าไป
เออสิ่งนั้นอะที่
สิ่งนั้น
กูถืออยู่เนี่ย
โอ้โห
ไม่มาเลย
ม่วงปิดไอ้สัสเมียกูนี่ม่วงปิด
เนี่ยกูรอดูสี
ไอ้เหี้ยม่วงปิดเนี่ยกดบ้านดีกว่าไอ้เหี้ยปึ๊ช
นี่ดาบอะไรเอลี่แฟช
หุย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 
ไปตรงนั้นแล้วป่ะ
หุยสิ่งนั้นมาแล้วไอ้เหี้ยสิ่งนี้ด้วย
旅がしたくなるもの
ทีเดียวจบเหรอ
นี่กันเดเบล
เย้
เอาว่ะ
まだ仕事が残っている。
มือพิเศษแก้ตัวเปล่ายิงว่ามันก็สูตรนี้ได้นะเราโยนซวยให้มือพิเศษเนี่ยแล้วพอเรากดต่อเราก็ดวงดี
手元に葉がある
เฮ้ยโกโร่เธอโอเค
草笛で一曲
โอเคโอเคเอามาเอาสลับกันดีกว่าสลับดีกว่าโอเคเดี๋ยวฉันกดมันติเดี๋ยวเธอกดต่อโอเคไปเกลือโกโร่เสียงลิงโอเคเอามาเอามือมันเข้ามาในไลฟ์ดิเออกดฝั่งนี้ดิฝั่งนี้นะกดเบาๆไม่อย่าตบกึกดูแสงดูแสงดูแสงแสงสีอะไรแสงสีอะไรเฮ้ย
ทองเลยเหรอกิโลเองว่าไม่ได้ดูเมื่อกี้
するのも悪くないな。
เฮ้ย
อยากได้แล้วกัน
เฮ้ยโลไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะ
ดี
ดีไง
เอาว่ามันดีแล้วกัน เออยินดีด้วย ไปไปไปไม่นั่ง
ตัวหน้าการันตีไง
ดีแล้วดีแล้ว very good very good
เออไปแลกเพชรเพิ่ม
โอ้โห
ฮะทองต่อเหรอ
ไม่ทองโอ้โหไม่งั้นแหละ
อ๋อ ไอ้เหี้ยมึงใช้แค่150โลได้ตัวได้อาวุธ
ได้ตัวได้อาวุธ แล้วมึงเก็บทีหนึ่งนะ
ธรรมดาน้องๆ ธรรมดาน้องๆน้อง
กูล่อไปเกือบ300โลไอ้เย็ดเป็ด
เนี่ยกูได้หอบไปใช้กูต่อแล้วได้โต้ยังครับตัวดีเรียบร้อยแล้วผมได้ดาบด้วย บอกแล้วไงใครถามมาสิ่งนั้นเนี่ยกูเอาสิ่งนี้มาแถมด้วยเถอะ คือตอนนี้อิโต้ C1 เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ผมอยากมันคือ ความอยากได้ถัดไปละ ผมจบแล้ว complete แล้วคือดาบกับตัวจบ
โอ้เพชรขาดแค่60เม็ดเองนี่หว่า จะได้มันหนึ่งมันเตียน่ะ
ทำ quest ละวันไหม ถึงของฉัน draw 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 เฮ้ยไม่มา
เอาไม่มา
ไม่มาแต่โกโลมาว่าขอบคุณครับ มาทั้งโกโลทั้งเซียงหลิงเลยเฮียคุ้มแล้วคุ้มแล้วเฮียอิ่มแล้วอันเนี้ยอิ่มเลย อย่าเรียกคุ้มเรียก
เอ้ยตู้หลัง5โลเพื่อน
อย่าเรียกคุ้มเรียกอิ่มไหมเนี่ยจะเรียกคุ้มเรียกอิ่ม อิ่มไป อีกสักทองไหมสัตว์ เกินไปเกินไป โอเคครับผมเดี๋ยวไปละเนาะเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ นะกลับมาไลฟ์ได้ละฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมอย่าลืมกดทุกปุ่มยกเว้นปุ่ม report กับปุ่ม dislike นะผมเจอใหม่ live stream หน้าสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า คมวู้